อย่า อย่าไปแคร์มันค่ะ
แค่มันคือจะบ้า
<coughs>
แค่มันคือราคารู้จักแต่แคร์แบร์
เจ๊แบ เล่นอะไรดีอ่ะทุกคน
ตาฉันว่านะฉันเล่น หมายยาหมายเลขห้าหก เห็นชื่อ
Never be enough
โอ้
<laughs> ลุยค่าพวกทองงง จงเชื่อในหี
เอาอีนั่งก่อนเลยไหม เอาอีแป๊กไหม
ลุยค่าพวกดอกทองงงอ่ะด่ากันทำไม
กูว่าเอาจริง
เอาจริงเอาจริงหีจบนะมันพูดคำหยาบมันรับไม่ได้เลยโอ๊ยเราไม่เคยพูดหรอกนะหีดอกคุยแตดเนี่ย
ใช่กีหมาตุ๊ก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 
<laughs> ก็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 ไม่เคยพูดค่ะ
โจว่า
<laughs> ก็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 ไม่เคยพูดนะคะ
คืออะไรน่ากระ
น่าเกลียดนะเกลียดเกลียดอ่ะเออมาพูดหีควยแตดอะไรอย่าไม่เคยพูด
บาย จริงกันนะ
เออมาโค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 มาพูเซอะไรแถวนี้ค่ะไม่ได้เลยนะ
ยายป้าปี้
เราเป็นตำรวจ <laughs> ตำรวจฟลอป ตำรวจตรวจฟลอป
โอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มแล้ว เราไม่เคยพูดนะ
<coughs> จริง
คำมาคำมาพูดสิอีก
เออไม่เคยพูดหรอกนะดิกซี่มาคัมซี่พูเซ่เนี่ย
จริงอ๋อเน็ตกูเน็ตกูกูจะบ้า
เออ
ตึง
เอา อีเกะไปไหนแล้ววะ
แล้วกูมาไล่คนป่าคนแรกกูจะบ้ากูจะไล่ได้หรือไหม
ช่วยด้วยฉันทำคนหายถูกป่ะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วอีเสื้อเหลือง ลิดเยอะมากอีนี่ <coughs>
ไล่ยากอ่ะไม่ไล่ละ เสียเวลาไปตั้งนาน
โอ้ยตีโดนด้วยกูจะมา
ให้กูช่วยนะ
มึงจะมาช่วยกูทำไม
กูหาคนไม่เจอค่ะ
เออไปมึงไล่ไปนะจะไปไล่คนอื่นละ <coughs>
เย้ เรียอัลฟาเก มันไปนู่นแล้วมันไปนู่น
และคิดว่ากูมี ทริคอุ้ยข้างหลังอะมีคนป่าตามตูดมึงด้วย
นั่นแหละกูไล่มาตั้งแต่ต้นเกมกูจะว่า
เอาหมอดีกว่าเนาะ
แล้วกูก็ไม่เอา อู้ตรงนี้คนเยอะมากอ่ะ
จริงเห็นแล้ว อีหมอยไม่อุ้ยโอ้โหเต็มเลย
จริง
ตึง
กูพาคนไปนั่งกัน สกีสวยจัง
จริง
สีเขียวอะเหมือนขี้เลย
โอ้ยช่วยด้วยค่ะอีนี่มันจะไม่ยอมให้กูอุ้มหมอเออตีมันตี อ่ามันหลุดแล้วมึงตีมัน เออมึงเอาหมอไปนั่งทีกูจะเอาอีแก่นี่
ทำนั่ง จริงเกี่ยวหลายรอบนั่นน่ะหลายรอบแล้วกี่รอบนะ
อีแก่มาทำลายอีแก่มาทำลายอืม
จะว่า นั่งห้องวีไปเลยสิ
โอ้ยมันขึ้นรถไปแล้วว่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามาซื้อของก็ได้เนาะ อ่าซื้ออะไรดีนะ
ฝาก เฝ้า เฝ้าเก๋หน่อยได้ไหม
โอ้ยอย่าทำกันอย่างนี้นะอย่าทำแบบนี้ <laughs> เป็นชาวฟลอปเหมือนกันจะมาทำอย่างนี้ได้ยังไงมันปั่นไวมาก
เรือไหมอ่ะ อ๋อ
เป็นชาวฟลอปด้วยกันจะมาทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะโอ้โหปั่นไวมากอย่าทำแบบนี้
ให้ผมมาช่วยเก๋ โอ้โห มันไม่สนสีสนแต่เพื่อนแล้วตอนนี้
เออไม่สนเพื่อนแล้วอ่ะทำไมเป็นชาวฟลอปด้วยกันถึงไม่ช่วยเพื่อน <coughs> เป็นชาวฟลอปด้วยกันอ๋อกูรู้แล้วทำไมเครื่องมันเร็วมากชาวฟลอปคนหนึ่งนะคะเป็นตาบอด
งั้นตายเลย มีคนลงไปช่วยอิงแล้วว่า
<coughs> Never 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 be โอ้โหตัวปั่นฉ่ำมากมึงมีนักแต่งเพลงด้วยมีฟาโลเลดี้มีทุกอย่าง มีทุกอย่างที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะมีได้
อืม มีลูก ของ ขอโทษค่ะคือมีอันนี้นะ
เอ้ย เอ้ยอีตาบอดเอ้ยเป็นชาวฟลอปด้วยกันทำไมต้องรังแกกันล่ะคะ
โอ้มันช่วยกันเต็มเลย โดนี่วะ
อ่า Never be enough รีบหยิบเร็วก่อนที่มันจะซื้อปืนมายิงกู
ตายแนวอีกหนึ่งตัวตายอุ้ยมีคนยิงกัน
โดนยิงค่ะ
เนี่ยปั่นกันช่ำเกินไปปะ
เป็นชาวฟลอปด้วยกันน่ะจะทำร้ายกันทำไมอ่ะไม่เข้าใจ <coughs> เป็นชาวฟลอปด้วยกันต้องรักกันสิคะ ใช่ไหม ทำไมกูตีไม่โดนวะ อ้ากูแดดผิด ไม่ได้เล่นไอเดนนานแล้วเบลอค่ะเล่นแต่ไมค์คำ ไม่นะไปขึ้นรถไฟแล้วไงดีทุกคน โอ้โหเลยหนึ่งเครื่องแล้วบุมันดูดเครื่องฉ่ำเลย
โอ้กูจะบ้ากูจะบ้ากูจะบ้าไม่ไหนวะเดี๋ยวกูต้องไปแล้ว
ไปหาเครื่องที่มันปั่นเร็วค่ะอีฟาโรเลกี้เยกี้น่ะ <coughs>
อะไร
อีนั่นก็จะล้มแล้วว่าอีนักเชิดหุ่นอะไกลๆอะ ตึง ขอบคุณ ขอบคุณนะที่มาแจกแต้ม
ฟาราดี้เลดี้ปิงมากกูตีปิงไป
อุ้ยมันเป็นคนเวียดนามนี่เองมันถึงปีน อย่าปั่นนะ
อ้าวอีน่าใช่โหด
อืมโทกค่ะโทกโทกโทก <coughs> เป็นชาวฟลอปด้วยกันน่ะอย่าทำร้ายกันเลยแต่กูตบแล้วจะว่า
โอ้ย
Never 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 be enough อีกคนไปไหนแล้ว
กูทำคนหลุดไปหนึ่ง
มันไปไหนแล้ววะโอ้ยอีอ้วนนี่
ไม่รู้เห็น เห็นนักแต่งเพลงเดินมาฝั่งนี้อยู่อะ
เห็นตู้หรือเปล่านะ เอาคนป่าโดนช่วยแล้วนี่นาอ๋อตรงนู้น นี่ไงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ฉันเห็นการ
การโดนทำร้ายไง ปึ้ง มันจะปั่นกันไหมเนี่ยฉันเกลียดการปั่นแค่น้อง
โหคานโคตรเร็วอีฟาโรเลดี้ไปนู่นละ
อ๋อนี่ไงกูเจอแล้ว
น่ามีคนมาช่วยหรอกมั้งกูว่า
ก็จริงนะโอ้ยนักชนหุ่นมีคนมาช่วยแล้วโบ
ฟาโรตัวนี้เนี่ยว้าวให้มันพุ่งมาเลยกูจะบ้า
ไปก่อนไปก่อน ป่าสั่งอะไรหรือยังแต่รู้ใจจังสั่งที่หนูชอบ แปะซาปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบโอมากาเสะ บุตรบะ
โอมากาเสะจะได้สดีสักการะเสแต่ที่ดีที่หนูชอบจะมีสิ่งที่หนูชอบ
ถ้าฟ้าต้องเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอะอ่าฮ่าฮ่า ถึงแม้ว่าฟ้าจะแก่ ไม่พูดเซโอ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 
อีเด
แบบนี้ผู้เซจะตาย
มีคนวิ่งสวนหลังไว้แหละเดี๋ยวกูไล่อีนี่เอง
ออนทั้งวันยังไม่มี darling my sugar daddy เปิดใจ ที่ฟ้าให้พอ
เอ้าอ่านไหนวะ
รักจริงไม่ดีหรอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อย
ถูกแล้ว โอ้ยโดนยิงโอ้ยตก
กระเป๋าดีๆต้องมีใช้ พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหม ฮ่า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 มึงเจอกู Never
ตามไปรถไฟเลยล่ะคือจะว่าน่ากลัวมากอะ
ไม่ค่ะมันอยู่ด้านล่าง ตีไม่โดน ตีไม่ เป็นชาวป๊อปด้วยกันอย่าปั่นเลย แล้วยี่คนป่ามันป่วนเราตั้งแต่ต้นเกมเราต้องดุมตบมันอย่างสะสม
ตีไม่ได้ จะว่า
อย่าเพิ่งวางเอาเก็บเก็บแปดเก็บแปด
เดี๋ยวคนตาม
โกก นั่นแต่เขา
เอาคนเพื่อคนกูจะว่า เคจะไปไล่เหรอ
ใช่ฉันจะไปไล่ฝากแกแคมป์หน่อยนะ ว้ายอยู่สุสาน ตะกี้หูฉันขึ้นสุสานจ้ะ เห็นแรกกูเห็นแล้ว อ๋อตีไม่โดน โอ้กูโดนรถไฟชน
กูจะว่า
<laughs> มึงมันไปตรงกลางแล้วอะตรงกลางอะกลางแมป
ให้กูไปไล่เลยไหม
ไปเลย
ชนกูเลยเอ้ยมันไม่ชนกูจะ
Never
มันไปมันไปซื้อเพื่อน
Never
เออ ตุบตุบตุบ
อุ้ยปล่อยเพื่อนมันดีกว่าปล่อยเพื่อนมันแล้วก็เอาอีนี่ไปนั่งค่ะมันรังแกเราเกิน
กูจะว่า
เอา <laughs> คือแต่ว่า
ว่าจะต่อ
อาจะปล่อยนักแต่งเพลงว่าเรื่องของมึงเหอะ
จะว่า
<laughs> โอ้ยเรื่องของมึง โอ้ยเรื่องของมึงเหอะโอ้ยมีแต่มึงกดไลค์ให้กูยี่พวกนี้ไม่กดไลค์ให้กูเลยแย่แย่แย่มึงจะบ้า
โอ้ยกูตีเป็นเสี้ยวก็ว่าเห็นกูตีแบบต้องต้องต้องตี
<laughs> มึงตียังไงก่อน <laughs> มึงตียังไงก่อน
มันเป็นเสี้ยวไง
อ๋อ ใครกดติดตามขอให้สุ่มได้ skin ทองภายในลูกเดียว
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยไปเลย เอาไปเลย เอาเอาไปเลย